รีวิวไปกินยากินิกุเนื้อไทยนะคะ ร้านเขาชื่อว่า bargyuu นะคะ อยู่สะพานควาย วิวดีมากติดรถไฟฟ้านะคะ อยู่ชั้นห้า เรากับแม่ก็คือเดินกันหอบเลยนะคะ
เรา
แต่ยอมนะคะ เพราะว่าวิวดีมาก คือถ้ามาช่วงประมาณห้าโมงนะคะ ก็จะเห็นวิวแบบพระอาทิตย์ตกดินที่นั่งเขาจะมีทั้งโซนด้านในนะคะ
ที่ด้วยอะ
ก็จะเห็นเชฟนะคะ ตัดนงตัดเนื้อ feel แบบนั่งหน้าบาร์แบบโอมากาเสะอะค่ะ อันนี้เป็นยากินิกุนะคะ เนื้อไทยเซตนี้นะคะ
เซต
จะได้เนื้อทั้งหมด เก้า อย่างนะคะ จะมีทั้งเนื้อไทยนะคะ แล้วก็เนื้อญี่ปุ่นนะคะ
ตัวนี้เป็นยากินิกุเซตบีนะคะ มันจะมีเนื้อทั้งหมด เก้า อย่าง เราจะมี step การทานอยู่นิดนึงนะคะ จะเริ่มจากตัวนี้นะคะ นากาอุจิร่องซี่โครงค่ะ เป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สามที่ลิ้นนะคะ แล้วก็ลงไปด้านนู้นสี่ ค่ะ ห้า หก แล้วก็เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ
ที่ร้านนะคะเขาจะมีพนักงานนะคะ มาบอกวิธีการกินนะคะจะไล่ลำดับนะคะ
เขา
ตั้งแต่เนื้อที่มี texture แบบเคี้ยวมันจะแบบค่อยนุ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
แล้ว
จนไปถึงละลายในปากเลยค่ะ เมนูที่ห้ามพลาดเลยนะคะ นี่แตงกวาน้ำมันงาอร่อยมาก แล้วก็ยำเนื้อญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ต้องสั่งที่เรามาร้านนี้ครั้งแรกนะคะ
ตอน
เราสั่งเมนูยำเนื้ออันนี้นะคะ คือจะบอกว่าโดนเมนูนี้ตกเลยจนได้กลับมากินซ้ำหลายรอบมาก
ค่ะ
เพราะเมนูนี้เนี่ยแหละค่ะ มาเริ่มย่างเนื้อกันนะคะ ตามลำดับที่เขาบอกเลยนะคะ คือกินแบบยากินิกุเนี่ยมันจะไม่เหมือนการกินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ มันก็จะค่อยๆย่างไปจิบน้ำไปอะไรแบบนี้ เป็น feel การกินแบบเวลาเลิกงานเราได้เม้าท์มอยอะไรกับเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เนื้อชิ้นแรกนะคะ จะเป็นเนื้อร่องซี่โครงนะคะ
จะให้
feel แบบได้เคี้ยวๆเนื้อหน่อยนะคะ แต่เนื้อเนี่ยไม่เหนียวเลยนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อกระบังลมนะคะ ส่วนนี้นะคะก็เริ่มจะมีมันแทรกแล้วนะคะ คือใครที่เป็นสายเนื้อนะคะ อยากให้มาโดนนะคะ คือเนื้อไทยของเรานะคะ อร่อยนะคะ ไม่แพ้เนื้อญี่ปุ่นเลยนะคะ จริงๆสำหรับใครที่ไม่กินเนื้อนะคะ
สำหรับ
ยังมีเมนูอื่นอีกเยอะเลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกุ้งลายเสือย่างเกลือนะคะ กุ้งนี่สดนะคะ แล้วก็เนื้อเด้งสู้ฟันมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ย่างเนยนะคะ อันนี้หอมอร่อยเลยค่ะ ใครชอบกินหอยๆนะคะ เขามีหอยนางรมสดด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วเราสั่งก็อร่อยค่ะ กลับมาที่เนื้อกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของลิ้นนะคะ เป็นโคนลิ้นนะคะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ เขาก็เด่นเรื่องลิ้นเหมือนกันนะคะ ส่วนลิ้นเนี่ยเป็นส่วนที่เราชอบเหมือนกันนะคะ มันจะมีความแบบเด้งๆสู้ฟันดีอะ ใครชอบลิ้นนะคะ แนะนำอีกเมนูนี้นะคะ โคนลิ้นวัวย่างอีสานค่ะ มันจะเป็น feel แบบกินกับน้ำจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยค่ะ จัดมาแบบพิเศษอีกหนึ่งจานเลยค่ะ ตอนกินน่าจะงงกับลำดับนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนเนื้อกระบังลมนะคะ ใครไม่ซีเรียสนะคะ ก็กินแบบ joy ๆก็ได้นะคะ จะบอกว่าทุกส่วนนะคะ อร่อยหมดเลยค่ะ แล้วการกินเนื้อสำหรับเรานะคะ คือไม่ต้องย่างนานนะคะ ย่างแบบพอให้ผิวเนื้อมันสุกอะค่ะ ส่วนข้างในนะคะ มันจะฉ่ำๆ นี่มาส่วนนี้นะคะ เขาเรียกว่าเนื้อหางตะเข้ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะมี texture แบบกึ่งๆเคี้ยวกึ่งๆนุ่ม สังเกตนะคะ ก็จะมีมันแทรกนิดๆนะคะ เนื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่จิ้มซอสนะคะ ก็สามารถกินไปเลยก็ได้นะคะ กินเนื้อหนึ่งคำนะคะ ก็แวะจิบสักหนึ่งอึกนะคะ ตาม feel นะคะ บรรยากาศมันดีจริงๆ แล้ววันนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก ฝนฟ้าเป็นใจนะคะ ไม่ตก อากาศไม่ร้อนเลยนะคะ ลมนี่มาตลอดเลยนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ เริ่มมีความเย็นๆแล้วอะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อชายท้องนะคะ เนื้อในส่วนนี้นะคะ ก็จะเริ่มนุ่มแล้วนะคะ สังเกตตรงส่วนเนื้อได้นะคะ เนี่ยแม่บอกว่ามันจะมีความนุ่มนะคะ แวะอีกแล้วค่ะ แวะกันด้วยเมนูแซลมอนนะคะ อันนี้จะเป็นยำแซลมอนวาซาบินะคะ เขาโรยไข่แซลมอนมาให้ด้วยนะคะ เมนูนี้นะคะ เราสั่งเบิ้ลเลยค่ะ เนื้อใกล้หมดนะคะ คนก็ใกล้อิ่มแล้วค่ะ คือถ้ามากันสองคนนะคะ เรากับแม่นะคะ กินเซตนี้นะคะ เราว่าก็อิ่มเลยอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครกลัวไม่อิ่มนะคะ เราแนะนำนะคะ ให้สั่งข้าวมานะคะ เป็นข้าวญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นข้าวผัดกระเทียมก็ได้นะคะ ที่ร้านนี้เขาก็ทำอร่อยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนเนื้อใบพายส่วนปลายนะคะ เห็นความนุ่มของเนื้อไหมคะ มันแทรกสุดๆ แล้วคำสุดท้ายนะคะ ไฮไลท์ของเซตนี้นะคะ ก็คือเนื้ออันนี้เลยค่ะ จะเป็นเนื้อโจคารูบินะคะ เนื้อ bargyuu เอ ไฟว์ ค่ะ จะเป็นเนื้อญี่ปุ่นนะคะ ปิดท้ายคำนี้ได้แบบเลิศเลยอะ คือเป็นคำที่เราอยากจะสั่งมาเพิ่มอีกสักสิบคำ ใครที่ชอบความมันแทรกความละลายในปากนะคะ โจคารูบิคือตอบโจทย์ คำนี้นะคะ เป็นคำที่เราแบบอยากค่อยๆกินน่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนลิ้นเหมือนกันนะคะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับต้นหอมนะคะ แล้วก็เกลือ คือบอกแล้วว่าเป็นคนชอบกินลิ้นมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่กินเนื้อนะคะ ที่นี่เขามีหมูด้วยนะคะ แล้วหมูแต่ละส่วนนะคะ เขาก็คัดมาแบบดีมากเลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากย่างเองนะคะ ที่นี่เขาก็มีสเต็กด้วยนะคะ คือก็ให้เชฟย่างมาให้เราเลยค่ะ ใครชอบบรรยากาศแบบ Rooftop นะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ แล้วที่นี่นะคะ ราคาอาหารไม่แพงเลยค่ะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ จนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ร้านอยู่แถวสะพานควายนะคะ สามารถเอารถจอดได้ที่โครงการ The Hub นะคะ แนะนำนะคะ ให้จองมาก่อนนะคะ จะได้เลือกที่นั่งวิวดีๆนะคะ เหมาะกับโอกาสพิเศษเลยค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ bargyuu